สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องพังถุงเงินบุญหมีนะครับ วันนี้ก็ได้มาถ่ายคลิปลง YouTube นะครับ เพราะว่านานหลายวันเลยนะครับ ที่ไม่ได้มาถ่ายนะครับ ต้องขออภัยแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ ที่รอชม วันนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายช้างเจ๊พังบุญหมีแล้วก็พังถุงเงินนะครับ วันนี้มาอัปเดตที่ว่าไม่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเลยนะครับ วันนี้เงียบมากเลยนะครับ ต้องนำช้างมาผูกไว้รอด้านล่างนะครับ แต่ไม่มีเลยนะครับ แขก วันนี้เงียบผิดปกตินะครับ เราก็ได้นำเจ๊บุญมีแล้วก็เจ๊ถุงเงินนะครับ ส่วนเจ๊ถุงเงินจะอยู่ด้านโน้นอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ติดกำแพง นี่ก็เจ๊บุญมีนะครับ เป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันหลายวัน รู้สึกว่าเขาจะอ้วนขึ้นทุกวันเลยนะครับ ครับก็นี้จะเป็นเจ๊ถุงเงินนะครับ ปล่อยให้เดินเล่นเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีแขกปล่อยให้เขาเดินเล่นตามอัธยาศัยเลยนะครับ เขาจะได้อารมณ์ดีไม่เครียดนะครับ ส่วนด้านขวานั้นเป็นทะเลนะครับ ติดทะเลบรรยากาศดีมากนะครับ ลมพัดเย็นสบายไม่ร้อนนะครับ ใครที่อยากมาเที่ยวก็มาได้นะครับ มาดูความน่ารักของเจ๊ถุงเงินกับเจ๊บุญมีนะครับ นี่ก็เขาจะกินหญ้าตามภาษาเขานะครับ อันนี้ก็กำลังถูต้นไม้ ถ้าช้างคันเขาจะถูต้นไม้อย่างนี้นะครับ ความสุขของเขาก็คือการถูกับต้นไม้นะครับ นี่ก็จะเด็ดหญ้ากินรอแขกไปก่อนนะครับ วันนี้น่าจะไม่มีแขกเลยนะครับ เพราะว่าเงียบผิดปกตินะครับครับนี่ก็ใกล้เวลาขึ้นบ้านที่พักแล้วนะครับ คุณตาก็ได้ขึ้นเจบุญมีนะครับ อาบน้ำให้ชำระร่างกายนะครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้ไม่มีแขกเลยนะครับ คุณตาก็ทำความสะอาดชำระร่างกายให้เขานะครับ กลับขึ้นที่พักนะครับวันนี้ก็จะมีคุณยายอู๊ดนะครับ เจ้าของช่องครอบครัวแม่พังคับแก้วนะครับ ครอบครัวกิมจูนะครับ จะนำต้นสับปะรดมาให้ช้างกินนะครับ ที่ปราสาทสัจธรรมนะครับ มาช่วยเหลือช้างตกงานด้วยกันนะครับ ต้องรอดูนะครับว่าคุณยายจะมาเวลากี่โมงนะครับ อันนี้ก็เย็นแล้วนะครับ คุณตาก็ได้อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เตรียมตัวกลับที่พักแล้วนะครับ ครับก็ตอนนี้คุณยายอูนมาถึงแล้วนะครับ เจ้าของช่องพังแม่คำแก้วนะครับครอบครัวกิมจูนะครับ ฝากกดติดตามช่องให้คุณยายด้วยนะครับ วันนี้คุณยายได้นำต้นสับปะรดมาให้นะครับ ได้มอบค่า น้ำจิตน้ำใจค่ารถค่าต้นสับปะรดให้คุณยายนะครับ แต่คุณยายไม่เอานะครับ ต้องขอบคุณคุณยายมากนะครับ ที่มีความเมตตานะครับ ช่วยเหลือช้างตกงานนะครับ ขอให้คุณยายนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอให้ร่ำรวยนะครับ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ วันนี้คุณยายก็อัดต้นสับปะรดมาให้ช้างเต็มที่นะครับ แกเข้าใจความรู้สึกคนกับช้างนะครับ เพราะว่าคุณยายก็มีช้างเหมือนกันนะครับเพราะช่วงนี้ช้างตกงานเยอะมากนะครับ บางที่ก็แทบมันไม่มีนักท่องเที่ยวมาเลยนะครับ บางวันก็มีบางวันก็ไม่มีนะครับ
สวัสดีก่อนค่ะลูกสวัสดีค่ะ วันนี้ครอบครัว พังแม่คำแก้ว <laughs> ครอบครัวกินจุน้องลืม มาเยี่ยมแล้วก็เอาต้นสับปะรดมาฝากหนึ่งรถขอขอบคุณมากนะคะ
ครับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ